อ่ะ ผมบอกแล้วผมไม่ได้เชื่อแล้วก็ไม่ได้แบบ เฮ้ยมึงของจริงเมื่อวานเฮ้ยมึงหลอกต้มไม่ครับถ้าไม่เชื่อผมก็ไม่สนใจเลยแต่ถ้าผมอยากรู้ว่าผมจะสนใจ คำว่าไม่เชื่อแต่ลบหลู่ผมไม่ได้ใช้คำนั้น ผมจะบอกกับตัวเองถ้าผมไม่เชื่อแล้วผมอยากรู้ผมก็ต้องศึกษาและเรียนรู้ผมไม่ได้ต้องจับผิดแต่ผมจะศึกษาเรียนรู้ด้วยเหตุและผล ของจริงของปลอมผมไม่รู้แต่คนเป็นเขารู้ <coughs> อย่างเมื่อกี้เนี่ย ท่าน <coughs> ก็คือปู่ฤาษีอ่ะปู่ฤาษี ชีวกุมารภัจอ่ะรู้จักไหมครับ ปู่ชีวกุมารภัจเนี่ยท่าน เกิดรุ่นเดียวกับพระพุทธเจ้านะครับมีตัวตนจริงนะเพราะมีพ่อมีแม่มีอะไรจริงไม่ใช่แบบ โอ้ยต้อง 2,000 กว่าปีแล้วมันจะเชื่อได้ไงว่าจริงเชื่อเถอะว่ามันจริง <laughs> มีเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเขาเป็น ปู่ชีวะท่านเป็นหมอที่รักษา พระพุทธเจ้านะครับ เดินตามพระพุทธเจ้ารักษาพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องพึ่งหมอ แต่สำหรับผมหมอชีวกโกมารภัจถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของผมท่านหนึ่ง ท่านไม่ต้องบอกอะไรเอาจิตที่เป็นกลางที่สุด ท่านจะ ช่วยเหลือคนทำมาหากิน ผัวเมียมีปัญหากันไม่ทะเลาะกันท่านไม่ยุ่งนะแต่ท่านจะแนะนำเฉยๆบางคนเมียก็ข่มผัวเกินบางทีผัวก็กวนตีนเมียเกิน <laughs> อะไรแบบเนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือท่านเป็นคน โบราณอ่ะเป็นคนโบราณคนรุ่นเก่าเพราะฉะนั้นคำพูดท่านก็จะตรงๆชัดๆแรงๆอ่ะแรง แรงกว่าผมด้วยซ้ำบางที ทำไมผมถึงกล้าที่จะบอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเจอมากับตัว วันที่ผมบอกว่าลูกค้าพาผมไปเนี่ย พี่ต้องเจอคนนี้ของจริง สิงห์ยิปซีเนี่ยไม่ ช่วยคนอื่นได้มันช่วยตัวเองไม่ได้นี่พี่ต้องเจอคนคนนี้ผมไม่เจอมาแล้วแม่แบบ ใครวะ <laughs> ใครวะทำไมอ่ะมี พี่กล้าเปล่าหรือว่าพี่ตุ๊ด ไอ้คำนี้ผมจะชอบ กวนตีนคนบ่อยใครไม่กล้ามาตุ๊ดดิไม่กล้าดิอะไรประมาณนี้ไม่ได้ว่าคนเป็นตุ๊ดไม่ดีนะ คนเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นกระเทยเป็นทอมอ่ะ ในทางธรรมะที่ผมรู้มาเนี่ยมันคือเป็นเวรกรรมนะครับ เวรกรรมยังไงครับเวรกรรมชัดเจนครับเพราะคุณเกิดมาสังขารไม่ตรงกับจิตเนี่ยมันก็คือเวรกรรมครับคุณฝืนแน่ๆคุณไม่มีความสุขแน่ๆคุณเป็นทอมแต่ให้คุณหล่อขนาดไหนอ่ะถ้าคุณยังมีอวัยวะเพศเป็นผู้หญิงอยู่อ่ะยังไงคุณก็เป็นผู้หญิง ถูกไหมครับ คุณเป็น ผู้ชาย แต่คุณมีใจเป็นผู้หญิงรักสวยรักงามถ้าคุณยังไม่ไปตัด ท่อน้ำทิ้งอะไรของคุณน่ะมันก็ยังเป็นผู้ชายอยู่ดีแหละครับ เพศไม่ตรงกับใจเนี่ยอันนี้ก็แค่นี้ก็ทุกข์แล้ว พุทธเจ้าบอกว่าทุกข์ง่ายๆนี่ก็ทุกข์จากการดำรงชีวิตนี่แหละทุกข์จากสิ่งที่เรารู้เองนี่แหละ จะบอกว่าเขาไม่ดีก็ไม่ได้ ยิ่งยุคนี้สมัยเนี้ยคน ผมเรียกว่าคน เพศเดียวอ่ะ <laughs> เพศเดียวแต่สองอารมณ์อ่ะมันมีเยอะมากตอนนี้แล้วก็ เป็นที่นับหน้าถือตาก็มีเป็นที่ สังคมเชิดชูมาให้เป็นคน เด่นคนดังหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ <coughs> ถ้าเราจะมองใครสักคนหนึ่ง ผมว่าเราต้องมองข้างในเลยนะมองนอกไม่พอหรอก อย่าง ชื่อดังทั้งหลายเนี่ยที่เป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นอะไรกันแล้วแต่เนี่ย คุณเชื่อผมเถอะเขาไม่เคยมีความสุขจริงๆที่แท้จริงเลยต่อหน้าต่อตาเขามีเงินเขารวยเขาดังเขาจักมีของใช้แพงๆอะไรไม่ได้แต่เชื่อผมเถอะ เมื่อเขาอยู่คนเดียวเขาจะร้องไห้บ้าคลั่งมากเพราะเขาจะไม่มีความสุข คนเราหาความสุขที่แท้จริงให้ตัวเองไม่เจอมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะเศร้ามากครับ เหมือนประมาณว่า ทำให้ประเทศชาติเสียเอกราชอะเศร้าว่านั้น สู้ความจริงดีกว่าครับสู้ความจริงดีกว่า ผมปฏิบัติธรรมเป็นประจำก่อนหน้านี้นะก่อนที่จะมีเรื่องยุคของรัฐประหารยุคของคสช.อะไรเงี้ยเพราะมันชุมนุมกันไม่ได้สถานทุกสถานธรรมก็ต้องเลิกก็ต้องชุมนุมกันไม่ได้นั่นแหละครับ ผมก็ปฏิบัติมาตลอดแหละครับจนกระทั่งมันถึงเลิกแต่ว่าก็ยังเรียนธรรมะ ตอนนี้นี่สู้ไม่ได้ก็เป็นพวกไปเลยนี่เพราะว่ามันมีออนไลน์นี่ก็เรียนรู้กันทางออนไลน์เป็นเฉพาะกลุ่มครับอ่ะวกกลับก็มาหาปู่ชีวกต่อ ผมไปกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าว่าออกตั้งแต่ตี 5นะโอ้โหมันอยู่ไหนวะเนี่ยออกตั้งแต่ตี 5ไม่ใช่พี่อยู่แค่นี้นี่อยุธยาภาชีนี่แค่นี้เอง มันจะรีบไปหาทำ มะเขือเตี่ยอะไรเนี่ย พี่ใครไปก่อนได้ก่อนเพราะปู่เขาดูนานแต่ละคนน่ะไม่มีการจองทางโทรศัพท์นะถ้าพี่อยากไปพี่โทรบอกว่าวันนี้จะไป พี่ถึงเมื่อไหร่พี่ก็ได้คิวเมื่อนั้นไม่มีการจองให้ไม่มีเด็กเส้นไม่มีอะไร ชัดเจนอย่างนี้ไปก็ไป ค่าครูต้อง60 บาทเนี่ย <laughs> ก็ไปดิ ผมก็ไป ก็ ถ้าทางจะจริงผมไปถึงครั้งแรกที่ผมไปก็มัน <coughs> เกือบ7เกือบ8 โมง ก็ไปหาซื้อหมากซื้อพลูอะไรจะไปถวายอะไรท่านนี่แหละ แล้วไปถึงก็ประมาณ8 โมงกว่า จริงๆอ่ะท่านจะยกพานครูประมาณ9 โมง <coughs> ก็ไปเพื่อจะให้ยกให้ทำยกพระพันครูนะครับ แต่ไปอ่ะคือท่านก็เรียบร้อยแล้วท่านเริ่มดูดวงให้ ช่วยเหลือผู้ชาวโลกแล้ว อย่างว่า ลูกค้าผมน้องคนนี้เขาไปบ่อย เขาแฟนเขาไปบ่อยเขาก็ไปบ่อยด้วยเขาก็จำได้ปุ๊บเขาก็เจอปุ๊บปู่ก็ทักเลยเอ้ย เอ้ยมึงวันนี้มึงพาโจรมาหาโจรในมาวะ นั่นไงเล่นกูแล้ว <laughs> แล้วผมไม่ได้คิดอะไรผมเฉยๆยิ้มๆเดี๋ยวมึงเจอกูพูดงี้มึงเจอกู อาฆาตมาร้ายเด้อ ไม่มีอะไรครับเมื่อ <coughs> จากเจอก็เจอครับ ซึ่งก็เห็นหน้ากันเดี๋ยวนั้นอันนี้ครับ ไพ่ที่คนเป็นร่างทรงก็ได้นะครับคนเป็นครูเป็นหมอ เป็นนักปราชญ์ก็ได้เป็นผู้ให้ความรู้ก็ได้เป็นร่างทรงได้ครับเป็นฤาษีได้ครับ เป็นหมอดูยังได้เลยแต่อาจจะแบบ มันไม่จี๊ดจ๊าดเท่ากับแมจิเชียนหรือว่าไฮพีทนะครับ ไพ่ฤาษีเนี่ยเขาจะนุ่มนนุ่มนวลสุภาพอะไรแบบนี้เขาจะไม่ค่อยดังอยู่ของเขาแบบอย่างเงี้ยแต่เขาจะมีหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนเหมือนกันนะครับ ผมหยิบไปดูไพ่หมอดูมันมีอยู่4ใบ นะครับ พอถึงคิวผมก็เรียกเข้าไปเรียกเข้าไปปุ๊บเขาก็พูดปุ๊บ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 ยิงปุ๊บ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  เฮ้ยทำไมมันใช่หมด มันใช่คือเฮ้ยเขารู้นิสัยเราได้ไงเขารู้เขาพูดเขารู้ ความว่าขนาดคิดเขายังได้ยินเขายังพูดตรงเลยเขารู้ว่าทั้งผมนอนยังไงใส่เสื้อผ้าแบบไหน อันนี้ก็ไพ่หมอดูตัวที่3ไพ่พระไพ่ฤาษีเนี่ย ตามเลเวลตามลำดับก็คือว่า ความฉมังจะต่างกันนิดนึงแต่สองเนี้ยจะเป็นออกด้านมะเยอะ นุ่มนวลสุภาพอ่อนโยนสบายใจ ครับท่านทัก มึงหากูมานานแล้วสิ อะไรวะ นี่แมจิเชียนคือไพ่หมอดูตัวที่หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสินอ่ะวางไว้ นะครับ อ่ะไฮพีทนี่ตัวที่สอง 1 2 3 4นี่คือไพ่หมอดู นะครับ <coughs> ผมก็เผ็ดแรงจี๊ดจ๊าดนั่นแหละผสมมันสองอันนี้แหละ มีทั้งหวาน มีทั้งเผ็ดมีทั้งร้อนมีหมด ผมบอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะที่ คนที่ไม่รู้จักผมและที่เรียกว่าร่างทรงเนี่ย แล้วก็ทักผมได้ แม่นยำมากกระทั่งความคิดผมมันแม่นยำมาก เรื่องแบบนี้ คุณพิสูจน์เองครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ ได้ครับในช่องคอมเมนต์เนี่ยช่อง อะไรเนี่ย ช่องแสดงความคิดเห็นนะ บอกเลยก็ได้ว่าผมไม่ค่อยชอบพูดภาษาอังกฤษปนภาษาไทยอะครับผมคิดว่าผมรักภาษาไทยมากครับ ผมสงสารสมองผู้รามคำแหงครับกว่าจะคิดค้นขึ้นมาได้แล้วคนไทยมาผิดเพี้ยน ซึ่งมันส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาที่ตายนั่นแหละไม่ใช่ภาษาราชการเนี่ย เราจะทำงานเป็นธีมอะไรมึงวะ ธีมมันก็คือรูปแบบมันแล้วทำไมพูดว่ารูปแบบอ่ะพี่เขาก็พูดกันอย่างนี้นั่นแหละอ๋อ พ่อแม่งเป็นคนไทยหรือเปล่าล่ะ <laughs> พวกคอมเมนต์เนี่ย คอมเมนต์แปลว่าอะไรวะ รู้นะไม่ใช่ไม่รู้ภาษาอังกฤษอะรู้ ก็แสดงความคิดเห็นไง ด่ามันชมมันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไมไม่พูดแสดงความคิดเห็นนะ โอ้โหพี่กวนตีนอ่ะ <laughs> ไม่ใช่กวนตีน ถ้าคุณอยากพูดภาษาไทยคุณพูดภาษาไทยคุณอยากพูดภาษาอังกฤษคุณพูดภาษาอังกฤษไปเลย บางคำมันทับศัพท์เกินไปมัน ไม่ได้ว่าผมต่อต้านนะพี่ผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษแล้วผมก็อยากจะสืบต่อจาก พี่ผมนะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ มีประโยชน์อะพูดง่ายๆอะไม่ต้องนอกเรื่องไปเรื่อยอะผมอะเป็นคนพูดเรื่อยเปื่อยถ้าไม่มีหัวข้อนะคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์คืออะไรวะ คิดวิธีหาคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็คือเราจะทำอะไรไงให้คนสนใจอ่ะเราก็ต้องหาเรื่องนั้นอ่ะเราดูที่คนหัวข้อใช่ไหมล่ะเรื่องหัวข้อใช่ไหมล่ะใช่แล้วทำไมไม่พูดหัวข้อพี่ก็พูดกันคอนเทนต์เราก็ต้องคอนเทนต์ดิ คอนเทนต์ก็ content EP ว่าอะไร episode แปลว่าอะไรอ่ะ โอ้พี่มันก็เป็นแบบช่วงตอนอะไรประมาณแบบนี้ทำไมพูดตอนที่1ตอนที่2ไปเลยอ่ะ อันนี้ผมพอจะเข้าใจนะเพราะว่า YouTube มันอาจจะ ออกไปถึงต่างประเทศต่างชาติซึ่งภาษาอังกฤษภาษากลางคำว่า EP เขาคงเข้าใจอ่ะ ถ้ามัน EP ผมก็จะลงคำว่า EP อ่ะ เดี๋ยวค่อย ผมจะลง EP ที่1 EP ที่2ในเรื่องที่ผม จะนอกเหนือจากการดูดวงนะจากไพ่ยิปซีเนี่ยไพ่ยิปซีก็ยังเป็นไพ่ยิปซีอย่างนี้แหละ แต่ผมมีศาสตร์ตัวเลขศาสตร์จิตใต้สำนึกจาก พลังงานพลังลี้ลับ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ผมมีหมดอะครับผมผ่านมาเจอมา หลากหลาย คิดว่ามีประโยชน์ ก็จะมาเล่าให้ฟัง แต่อย่างหนึ่งที่ รู้ไว้เลยนะครับว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็ผมไม่ชอบทำอะไรที่เหมือนใคร ไม่ชอบ ทำเหมือนคนอื่นก็ได้เท่าคนอื่นทำตามคนอื่นก็ได้เท่าคนอื่น ผมก็ไม่ชอบถ้าไม่อยากทำผมจะไม่ทำเลยแต่ถ้าผมทำอ่ะผมจะทำเท่าที่ผมอยากจะทำ และผมต้องไม่เหมือนใครแค่นั้นเอง มีแอปที่ตอนนี้แอปเกิดขึ้นมากมายที่ให้เราเข้าไปร่วมนู่นร่วมนี่อะไรอย่างเงี้ย แรกๆก็ดีแหละครับต่อมาเรื่อยๆเราเริ่มจะคนเริ่มจะตามเราเริ่มจะเยอะมันก็จะมาเยอะกับเราให้เราต้องซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่อยู่ผมก็ไม่ชอบ ผมไม่ชอบ ทุกอย่างอ่ะมันเป็นความลับของเรานะเป็นสิทธิของเรานะเราได้นำเสนออะไรไปแล้วนี่มันกลายไปเป็นของมันนะโดยของพวกเขาอ่ะ โดยที่เราอยู่ภายใต้การควบคุมเขา ผมไม่ใช่ชอบ แหกกฎเสมอไปหรอก แต่ว่า ถ้าผมเข้ากฎเขาไม่ได้อะผมมาต้องออกมาไม่ใช่เขาออกไป <laughs> ผมต้องออกมาพอเขาอยู่เขาเฉยๆผมก็ไปหากฎเขาผมก็ต้องทำตามกฎเขาแต่เมื่อกฎเขาอ่ะ มันทำให้ผมอึดอัดทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ประโยชน์ จะร้องเพลงไปจะลิปซิงค์จะร้องตามจะแต่งหน้าทำหน้าทำนาเต้นนู่นเต้นนี่มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนแหละครับแต่ผมไม่ทำอย่างนั้น แบบของผม ผมต้องการให้ความคิดคน คุณเชื่อเถอะว่าคนรวยคนจนไม่ต่างกันหรอกคนทุกคนเหมือนกันเนี่ยเท่ากันหมดครับ ใหญ่กว่าใครไม่มีใครสูงกว่าใครหรอกครับ คนคือคนมองในวิทยาศาสตร์เลยคนคือสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ย <laughs> ไม่ได้เป็นไข่เนี่ย แล้วตอนนี้จะอยู่ที่ว่าเราจะใส่ เรื่องราวให้เขาเป็นใครให้เรา มีอำนาจเหนือเขาหรือให้เขามีอำนาจเหนือเรามันอยู่แค่นี้แหละครับ ที่ผมพูดเพราะว่า ผมเอาเรื่องจริงมาพูดแล้วคิดแบบในทางความเป็นจริงว่าทุกคนเกิดมาก็ต้องตายถูกไหมครับจะตายเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ สมมติว่ามันไส้ผมมันไม่ชอบผมมันเหม็นขี้หน้าผมมารุมกระทืบผมรุมตีรุมฟัน รุมแทงผมแล้วไปย่างกินผมตายเนี่ยผมก็แค่ตายก่อน แต่มึงก็ต้องตายตามตูดกูอยู่ดี <laughs> เพราะฉะนั้นผมก็เลยเรื่องกลัวตายผมไม่กลัวนะแต่ผมกลัวว่าก่อนที่ผมจะตายแล้วผมไม่ได้สร้างบารมีผมไม่ได้มีเสบียงหรือผมไม่มีต้นทุนที่จะไปสู่โลกหน้าเนี่ยอันนั้นเนี่ยที่ผมกลัว เพราะฉะนั้น การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยช่วยเหลือสัตว์ช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือแผ่นดินช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนั่นคือการสร้างบารมีอันนั้นแหละครับที่จะเอาไปได้เพราะฉะนั้นตอนที่มีสังขารมันทำได้ไม่มีสังขารทำอะไรไม่ได้ครับ เป็นดวงจิตที่ล่องลอยเป็นพลังงานชนิดหนึ่งแล้วกันเหมือนโทรศัพท์มือถืออ่ะ คุณมีมือถืออยู่เครื่องหนึ่งเพื่อนคุณมีอยู่เครื่องหนึ่ง คุณไม่เห็นหรอกว่ามันทำยังไงแล้วได้คุยกันอ่ะมันก็เหมือนกันก็มันเป็นพลังงานแต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็อธิบายแล้วมันคือสนามแม่เหล็ก ที่มันคลื่นมันตรงกันมันก็เหมือนกับผีดวงจิตดวงวิญญาณนั่นแหละ คลื่นความคิดอะไรมันตรงกันมันก็เลย ใส่ไปซะ มันก็เลยเจอบางคนก็เจอบางคนไม่เจอแต่ว่าผมเจอไหมผมเคย เจออะแต่ว่าผมไม่เจออะไรที่มันแบบ ไม่รู้จะพูดดีกว่า <laughs> มันจะมีหมดแหละครับถ้าติดตามช่องผมไปอ่ะมันไม่ได้เรื่องดูดวงเดียวครับเรื่องว่าทำยังไงชีวิตคุณจะมีความสุขได้ทุกนาทีอ่ะต่อให้คุณเป็นหนี้หัวฟูเลยอ่ะมันก็มีครับอ่ะกลับมาเรื่องปู่ชีวกนะปู่ชีวกท่านก็วันนั้นแหละแล้วท่านก็ผมก็ไม่ถึงกับเชื่อทันที สงสัยชิบหาย <laughs> พูดตรง ผมโดน ครูบาอาจารย์น่ะตั้งข้อหาผม หลายท่านคล้ายๆกันคือว่าผมชอบ ทดสอบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้ท้าทายนะครับว่าทดสอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ใช่ท้าทายนะครับ ทดสอบว่า ถ้าเราทำอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้เหมือนที่คนอื่นเขาเป็นไหม แล้วถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยแต่เราก็มีบูชาเนี่ย จะช่วยเราไหมอะไรประมาณแบบนี้นั่นแหละครับ ทดสอบทีไรก็โดนทุกทีแหละครับ <laughs> โดนทำโทษ มันไม่ถึงกับลบหลู่หรือท้าทายหรอกครับเพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารู้เขาดูที่เจตนา อ่ะนะครับ ก็เป็นงานคุยกันสบายๆนะครับ แต่ถ้าใครมีปัญหาทุกข์ร้อนเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ยินดีนะครับยินดีท่านเข้ามาถามได้มาพูดคุยอะไรกันได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ลงไลน์อะไรผมก็มีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ใครต้องการอะไรครับ ถ้าคุณไม่มีการโต้ตอบกลับมา เพราะฉะนั้นก็ ให้ท่านน่ะ รู้สึกว่าอยากรู้ อะไรที่เราไม่อยากรู้ ผมบอกได้เลยนะครับว่าผมเป็นหมอดูผมก็เป็นหมอดูไม่เหมือนใครไม่เหมือนหมอดูคนอื่นเขาทำกัน ซึ่ง ผมดูจากความเป็นจริงครับ ดวงไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตแต่ทั้งชีวิตก็ขาดเรื่องดวงไม่ได้ครับมันมีผลครับเอาเป็นว่าครึ่งๆแล้วกันพบกันครึ่งทาง ดวงก็50การกระทำความคิดหรือตัวเราเองอ่ะก็อีก50 30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟัน เพลงของคุณนั่นแหละก็ ตัวคือที่ ตัวกับใจไม่ตรงกัน ผมฟังแล้วไม่ได้สู้อ่ะผมรู้สึกเฉยๆผมไม่ชอบคำว่าต้องสู้ผมไม่ชอบการต่อสู้ผมชอบใช้สมองคิดแล้วก็ จะทำยังไงให้มันบรรลุทำยังไงให้มัน ผมไม่พูดคำว่าสู้ไม่ได้แปลว่าผมไม่สู้นะ แต่ผมจะต้องพูดทำไมอ่ะ อวยพรมาสารพัดที่ผมเผชิญกับชีวิตที่มันดิ่งเหว โดนนู่นโดนนี่สารพัดก็จะมีคนรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องลูกคงลูกค้าอะไรเนี่ยพี่สู้สู้พี่สู้นะอะไรเนี่ยกูไม่สู้เว้ยพูดตรงๆผมสู้ข้างในครับ ทำไมผมบอกกูต้องสู้ ประกาศไม่ได้ครับ ผมจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ สิ่งที่เป็นที่คุณเรียกว่าตัวมารผจญหรือว่าเป็นอุปสรรคอะ ก็คือมาจากสิ่งเดียวกันนั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อคุณไหว้กราบเคารพท่านศรัทธาท่านอย่างดีปุ๊บเนี่ย บางทีมันอาจจะเกิดปาฏิหาริย์เฮ้ย ขอพรนี้ได้สำเร็จขอพร นั่นแหละครับนั่นคือคุณศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเขาก็ให้ ผลตอบแทนมาแต่ทีเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน ระดับจิตสูงกว่าเรา เชื่อเถอะว่ามนุษย์หรือคนเนี่ยมันไม่หยุดหรอกเรื่องความโลภอ่ะ คำว่ารวยรวย5 ล้านรวย10 ล้านรวย100 ล้านรวยพันล้านรวย เดือนละหมื่นสองหมื่นก็รวย แต่ถ้ามันทำแล้วมันได้ขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะหยุดไหมล่ะไม่หยุดครับแม้แต่ตัวผมเองผมก็ยังไม่แน่ใจว่าบันไดถ้าเกิดผม เกิด มีชื่อเสียงขึ้นมาผมคิดว่ามีแน่ๆ ผมมีรายได้ที่สูงมากๆต่อเดือนเนี่ยผมก็ยังไม่รู้จะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ไม่โลภได้ไหม แต่ผมคิดได้ครึ่งหนึ่งผมได้เพราะว่า เจตนาแน่วแน่ครูบาอาจารย์สอนมาคือการช่วยเหลือ มีและแบ่งปันเรื่องดีๆมีไว้แบ่งปันและส่งต่อครับเพราะฉะนั้นผมก็จะส่งต่อสิ่งที่มันดีๆ อ่ะนะครับ ใครที่เจออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรมามากมายผมว่ารู้อยู่กับใจครับว่าทำอะไรผิดทำอะไรถูกถ้าทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนี่คือเรื่องจริงเป็นกฎข้อเดียวของพระพุทธเจ้าที่ใช่ กฎของโลกอ่ะไม่มีอะไรที่ตายตัวครับมีแต่ข้อยกเว้นได้หมดครับ ทำบุญแต่ไม่ได้บุญ มันได้นะ ทำ ดีได้ดีมันก็ได้นะแต่มันยังไม่ถึงไง ขยันขันแข็งรวย มันไม่รวยนะ มันเสมอไปแหละ เพราะว่าโลกมันมีสองด้านเพราะทุกอย่างมันมีสองด้านหมดคุณต้องมองทั้งสองด้านมองด้านเดียวไม่ได้ ถ้าคุณเป็นคนตัดสินนะแต่ถ้าคุณไม่เป็นคนตัดสินคุณไม่ชอบที่หน้าใครคุณมีสิทธิ์ว่าเขาไม่ชอบเขาเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าคุณจำเป็นจะต้องตัดสินคุณต้องมองตรงกลาง ผมว่าการตัดสินคนที่ภายนอกอ่ะ ผมตายไป7 ชาติมาเกิดใหม่แม่งก็คงยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า มันชัดเจน มันไม่มี คนธรรมดาโดยทั่วไปอะครับที่จะมาสอนวิธีคิดหรืออะไรแบบนี้ถ้าจะมีมันก็จะมีพวกที่ทำธุรกิจเครือข่ายมั่งทำธุรกิจเกี่ยวกับการสั่งจิตและสำนึก อะไรพวกเนี้ยเป็นคอร์สเรียนอะไรแบบเนี้ยมัน มันไม่มีอะครับมันไม่มีเป็นสาธารณะสาธารณะนั่นหมายถึงว่า คนดูฟรีได้หมดอย่างเงี้ยส่วนมากก็เป็นก็เสียตังค์ไงครับ โดยเฉพาะที่คนเขามีรายได้น้อยๆเขาก็อยากชีวิตดีแต่ว่า กูไม่รู้จะรู้เนี่ยแล้วดันไม่ชอบอ่านหนังสืออีก ถ้าใครตามผมอยู่ก็ทำใจไว้ได้เลยครับเพราะผมชอบพูด เพราะอยู่ในหัวผมมันเยอะ ใครที่บอกว่าอ่านหนังสือไม่เกิน2บรรทัดไม่เกิน5บรรทัดไม่เกิน8บรรทัด ฟังดูคลิปแม่งเกิน2นาทีเกิน5นาทีกูไม่ดูแม่งแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับเพียงแต่ว่าคุณก็แค่พลาด สิ่งที่คุณไม่รู้ แค่นั้นเองครับ แล้วชีวิตคุณก็จะหาความสุขความสุขมันมีอยู่รอบตัวแหละครับ เนี่ย ความสุขผมคือการได้พูดได้คุยได้ศึกษาได้เรียนรู้ ได้ช่วยเหลือผู้คนผมไม่ได้เล่นกีตาร์ยามว่างผมไม่ได้เขียนหนังสือแต่งหนังสือผมไม่ได้อ่านหนังสือที่ผมอยากอ่าน ผมอยากได้ดูหนังที่ผมอยากดูใช่หมดครับทุกอย่าง จัดระบบระเบียบจะบอกว่าไม่มีเวลาก็มีเวลาเท่ากันแหละ ลืมตาตื่นอย่างน้อย12ชั่วโมงถึง18ชั่วโมง เพราะคนเมืองส่วนใหญ่ทำงานทำกันบ้าคลั่ง คราวหน้าผมจะพูดถึงเรื่อง ไม่อดตาย มันก็มีกฎ ที่ไม่เสมอไป ขยันผิดที่ ชีวิตพี่ก็หายนะได้นะครับ เรื่องของการทำงานเรื่องของใจชีวิตล้วนๆคราวหน้าเดี๋ยวผมขอเรียบเรียงนะครับให้มันกระชับและเข้า ให้มันตรงประเด็นนะครับจะได้พูดไม่ต้องเลื่อนลอยอย่างนี้อันนี้ถือว่าเราคุยกันนะครับให้รู้ว่าผมดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้ท่านเห็นความเป็นจริงแล้วมันมีเหตุแล้วมันมีผลอย่างเงี้ยอย่างผมยกตัวอย่าง เบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยเบอร์โทรศัพท์อ่ะ <coughs> มันมีผลกับชีวิตเราจริงๆมีขนาดไหนคุณก็ต้องพิสูจน์แต่สำหรับผมมันพิสูจน์มาแล้วผมว่าแม่งจริงมันจริง เพราะฉะนั้นผมจะพูดให้คนเห็นภาพว่า เบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ต้องไปเกี่ยวกับเครื่องมันนะเครื่องมันเกี่ยวกับใครรวยใครจนหรือใคร โง่ใครฉลาดที่ซื้อแค่นั้นแหละ ผมไม่ได้ดูถูกใครนะ อย่าพูดคำว่าบูลลี่นะผมไม่สนใจนะ ดูถูกหรือเฮ้ยมึงดูถูกเขามึงเอาปมด้อยเขามาเฮ้ยมึง นั่นแหละตรงตัวไม่ต้องมาบูลลี่อะไร ไอ้บาบาบาอะไรผมก็ไม่รู้จักผมรู้จักแต่ผมไม่อยากรู้จัก เป็นวนลูปวนลูปคืออะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกันวนลูปวงลูปเนี่ย อาจจะดูขวางโลกนะ มันก็ต้องมีคนแบบนี้มั่งเชื่อผมสิ ก่อนที่จะดีมันต้องห่วยก่อนอยู่แล้ว คนส่วนใหญ่มักจะต่อต้านอยู่แล้วในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ แต่ถ้าคุณฝืนความรู้สึกแล้วคุณมีเป้าหมายชัดเจนว่าคุณอยากได้อะไรจากสิ่งที่คุณดูสิ่งที่คุณเรียนรู้รับรองได้ว่าคุณคุ้มแน่นะครับ วันนี้ก็จริงๆอ่ะผมจะเปิดไพ่เพื่อที่จะ คุยนะครับแบบ อะไรอ่ะเปิดมาแล้วพูดไปเลยจะพูดเรื่องอะไรเพราะไพ่ทุกตัวมีความหมายครอบคลุมได้หลายเรื่องนะครับ อย่างสมมติเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง ว่าผมจะเปิดไพ่แล้วคุยเรื่องอะไร แล้วก็หยิบมาใบเดียวพอใบเดียวพอเลยใบเดียวใครติดมือมานี่ติดมือมานะครับ เนี่ยหกไม้เท้านะ คุณดู